ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมวิวด้านหลังนะครับ วันนี้น้ำก็ค่อนข้างเยอะ เกือบเต็มเขื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมวิวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเขื่อนนะครับผม ปริมาณน้ำวันนี้ก็ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ
ขึ้นมาขนาดนี้
ว้าว มาแล้วครับ พาตะลุยนครนายกนะครับ คืนนี้ นี่บรรยากาศเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็มีบริการล่องเรือนะครับ เดี๋ยวเรานัด FC ไว้ ทีมงานไว้ในร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมนะครับ มาแล้วลูกปลาชะโดมาแล้วเด้อเนี่ย ลูกปลาชะโดออกมาทำอะไรเนี่ย เขาให้อาหาร อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ มาท่องเที่ยว ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ปริมาณน้ำตอนนี้ก็ถือว่าประมาณ 95% นะครับ ของความจุอ่างนะครับ
ปล่อยตกเหรอพี่
นี่ครับผม
กี่ร้อยตัวพี่เชษดูดิ
นี่ครับเสียสไปครับ
วิละหมื่นนะติดหน้าผมอะ
โอ้โห ไหนตัวอะไร ปลาชะโดเหรอ
นี่ชะโดนะดูดิ ไม่อยู่อยู่แล้วน้ำอย่างเงี้ย
ลงไปแล้ว
เต็มที่ดูดินั่นก็เต็ม
ไปจนถึง 18 นาฬิกา
นี่บรรยากาศนะครับ บริเวณเขื่อน
เขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
บรรยากาศนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ นักท่องเที่ยวก็
9 ชื่อเดิมเรียกว่า
หลั่งไหลกันเข้ามา อย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ
จังหวัดนครนายก
นี่ครับผม
เป็นเขื่อนชล
เราอยู่ใกล้กัน
ที่ยาวมากที่สุดในประเทศไทย อันดับ2ของโลกนะคะ มีความยาวมากถึง 2,594 เมตร และมีความสูงอยู่ที่ 93 เมตร รับน้ำที่ไหลจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
น้ำค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้
ไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำของเรานะคะมีปริมาณความจุน้ำอยู่ที่ 224 ล้านร้อนและน้ำตกคลองคาม นักท่องเที่ยวท่านใดนะคะสนใจกิจกรรมกับเรานะ
พี่อัดวิดีโอพี่เชษ
ไม่เดี๋ยวไปแคปในนั้นไง
คะไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถรางการขับรถไฟฟ้าเที่ยวชมสัตว์เขื่อนหรือการนั่งเรือเที่ยวชมน้ำตกนะคะท่านสามารถติดต่อ
มันคมอยู่
แม่ไม้มือ
ได้ที่รถได้หมดค่ะ
นี่บอสแชมป์นะครับผม
นักท่องเที่ยวท่านใดนะคะมีความประสงค์ที่จะต่อวีโดนะคะท่านสามารถ
บอสใหญ่
มีปลาไหม
มาลงทะเบียนก่อนขึ้นบินได้ที่ตู้ประชาสัมพันธ์
ร้อน